ພີ່น้องเด้อ มื้อนี้จิพาเดี่ยวไปยิงฮอก ยิงฮอกยิงไนเด้อ กินมาละ มากอดไม้เด้อ พี่น้องเด้อ ไปนำเดี่ยวเด้อ ไป
อันนั้นนะ
พวกเฮาสามคนเด้อ จิพาเดี่ยวไปยิง
เบิ่งเฮาตัดขอบเป็นอันนี้นะ
เบิ่งนี่
ยิงอัน
เนอะ ปืนยันปืนอินล่ะ แต่ไปยิง
ยิงแก๊ปละล่านะ
<laughs> ยิงแก๊ปยิงอันนั้นล่านะ พี่น้อง พาเดี่ยวไปเบิ่งนะ ไปดูเด้อ ดูเด้อ ไปเที่ยว ไปเที่ยวได้บ่ บ่ได้ ไปนำกันเด้อ ไปเที่ยวนำกันเด้อ พี่น้องเด้อ เบิ่งพี่น้องเด้อ ตัวในนะ กินแท้กินว่านะ มาไฟนะ เบิ่งนี่ กินแท้กินว่า โอ้ จะมุ่นหมดเด้อ พี่น้องเด้อ สุนเดียวเด้อ สุนเดียวเบิ่งเด้อ สุนเดียวเด้อ เบิ่งกินแท้กินว่า โอ้ ฟาดโธ่ กินแท้กินว่า มุ่นหมด บ่มีจักน้อยจักมาดนี่เด้อ มาดไฟเด้อ นี่ เป็นมาดไฟเป็นแมดนี่นี่เด้อ เบิ่งเด้อ ไปเบิ่งนำกันเด้อ นี่เป็นมาดนี่นี่เด้อ โอ้ มาดนี่แซ่บเด้ แซ่บแท้แซ่บว่าเด้อ มาดอันนี้นะ โอ้ นี่ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ยิงตัวในเด้อ นี่ มาแต่สองตัวอยู่นี่แหละ นี่ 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 ตัวหนึ่งก็อยู่เทิงนั้นเด้อ ตัวใน กินแท้กินว่าเด้อ เบิ่งเด้อ สุนเดียวเด้อ ติดตามเบิ่งเด้อ ติดตามเบิ่งนะ จิสอนพี่น้องไปเบิ่งเด้อ โอ้ กินแท้กินว่า โอ้ย มันหมด บ่มีจักมาดตกเด้อ สมติดตามเบิ่งเด้อ พี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อ ไปเก็บตัวในเด้อ โอ้ ตัวฮอกเบาเยอะ เยอะให้เยอะว่า โอ้ ยังบ่ให้ตาย ดีเด้ เบิ่งเด้อ บ่ตายเด้อ นี่ นี่ เบิ่ง เบิ่งนำเดียวเด้อ นี่ มานำกันเด้อ โอ้ย เยอะแท้เยอะว่าเด้อ เอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ งามแท้งามว่าเด้อ ตัวนี้ โอ้ ไอ้เยอะ เยอะแท้เยอะว่าเด้อ พี่น้องเด้อ ติดตามเบิ่งเด้อ พี่น้องเอ้ย ตัวฮอกตัวในเด้อ นี่นะ นี่เด้อ สวยงาม เบิ่งเด้อตัวนาย โอ้ย ยามมืดหน่อยหนึ่ง นี่ โอ้ย ใหญ่ ตัวใหญ่เลย นี่นะ นี่ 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 ไปแล้ว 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 ส่วนติดตามส่วนเบิ่งเด้อ เอาเด้อ พาเดียวดูเด้อ ตัวนายมากินหมาก ต้นไม้อันนี้ ต้นไม้อันนี้คนก็กินได้นะ คนก็กินได้ ตัวฮอกตัวนายก็กินได้นะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คืนนี้ก็บ่ได้ตัวฮอกตัวนายหลาย ได้แต่ห้าตัว มีสามตัว สี่ สามตัวฮอกแดงใหญ่เด้อ สองตัวตัวน้อย โอ้ พาเดียวกินเด้อ นี่ละฮะ ตัวนี้เราจะกินแต่มื้อแลงนี่เด้อ คัดแลงนี่ พาเดียวกินเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ งับสามตัวเลย
งับทั้งสี่ห้าก็ได้ พี่น้องเด้อ ติดตามเบิ่งเด้อ ติดตามเบิ่งต่อไปมื้ออื่นเช้าเด้อ สิพาพี่น้องไปดู ยิงฮอกยิงตัวนาย มื้ออื่นเช้าต่อไปเด้อ พี่น้องเด้อ พาเดียวกินข้าวเด้อ กินสิ้นเด้อ เด้อ
มีแต่ตอนเด้อ
เด้อ กินเด้อ พาเดียวกินเด้อ เต็มหม้อเลยเด้อ นี่
รอแท้รอว่าเด้อ โอ้ย สี่ตอนเต็ม
เด้อ แซ่บเด้อ มาเด้อ เดี๋ยวกินเด้อพี่น้องเด้อ นี่ต้นไหลมันนะ เต็มหม้อเลย เดี๋ยวกินเด้อ